สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาแล้วลุงส่งมาแล้วลุงส่งมาแล้วนะครับสำหรับ ลาวพัฒนาวันที่ 23ให้ต่องวดกันนะครับนำเสนอให้พี่น้องได้ช่วยน้องกัน มักชื่นชอบจัดขัดก็รีบผ่านเด้อพี่น้องเด้อแล้วก่อนจะไปกรุณาดูคลิปให้ผมก่อนนะครับดูคลิปดูโฆษณาให้ผมด้วยก่อนจะจากไปเด้อพี่น้อง <laughs> คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันสั่นว่าพี่น้อง อันบ่เป็นกำลังแรงใจให้กันจ้าไผสิมาเป็นกำลังแรงใจให้ลูกหลานสองกำพร้ากำพร้อยสองคนพิการพี่น้องนะครับซอยผักซอยดันกัน แต่ทำมาหากินบ่ได้คือหมู่พี่น้องนะครับย่างไปร้านก๋วยเตี๋ยวร้านค้าไปขอเขาเพิ่นนี่ เมื่อยแล้วพี่น้องซื้อกระตาน้อยไปย่างแมลง ก็ได้อยู่ได้กินมือละปั้นสองปั้นเอามาต้ม ต้มเป็นข้าวโอ๊ตข้าวโจ๊กนะครับยามใดบ่มีเงินซื้อข้าวอาหารเสริมก็เอาข้าวนำเพิ่นมาต้มพี่น้องนะครับ เอาขอบคุณคุณแม่เชยกนะครับทางกทม ดาวขอบคุณหลายๆด้วยคุณแม่เด้อนะครับที่ส่ง อาหารเสริมข้อกระดูกมาให้2กระปุกนะครับกระปุกละ 1,500 บาทนะครับ2กระปุกก็ 3,000 นะครับได้รับแล้วล่ะนะครับก็ขอบคุณหลายๆก็กิน หลายบ่ได้พี่น้องกินเช้าเที่ยเดียวแต่กินเช้ากินแลงกินเที่ยง มันสิเบิดเร็วพี่น้องนะครับโปรดลงมา บุกก็บุกใจได้พี่น้องแต่ราคามันแพง นะครับเลยกินแต่เช้าอาหารเสริม ร่างกายข้อกระดูก ว่าสั่นพี่น้อง เอาแอร์ก็เป็นเรื่อ ก็ขอบพระคุณไปถึงพี่น้อง FC พร้อมทุกผู้ทุกคนที่เขามาติดตามรับชม และรับฟังนะครับก็ขอบคุณลุงทรงนำที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้สำหรับลาวพัฒนาในงวดวันที่ 23 กันยายนนี้นะครับ หากพี่น้องชื่นชอบพี่น้องค่อยจัดด้วยพี่น้องเด้อหากพี่น้องบ่มักพี่น้องกะบ่ต้องซื้อ แล้วทุกอย่างเราเป็นแค่ความบันเทิง ทุกอย่างเราเสนอเพื่อความสุขความบันเทิงเท่านั้นของลุงทรงก็เสนอเป็นแค่เพียงแนวทางให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งคือกัน นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่เขาอกเข้าใจนำกันนะครับสำหรับผู้ที่ น้องที่อยากเข้ารายกลุ่มอยากเข้ากลุ่มพี่น้องอยากเข้ากลุ่มกะเรียนเชิญพี่น้องนะครับ เอาแอดจะเปิดกลุ่มฮอดสิ้นเดือนเลยพี่น้องเด้อ นะครับเปิดถึงสิ้นเดือนนั้นก็จะปิดไปเลยพี่น้องนะครับจะบ่รับอีกแล้วสำหรับคนที่จะเข้ากลุ่มฮานอยให้แล้วรวย นะครับผู้ติดตามดูติดตามโดนมาโดน นับแอดให้เป็นเวลา2 ปีกว่าเกือบ3 ปีพี่น้องสำหรับให้แล้วรวยให้ตั้งแต่ตอนอยู่ขอนแก่น นะครับให้ฟรีมาตลอดพี่น้องนะครับ ทุกการลงตัวเลขนะครับเราเป็นสูตรคำนวณทั้งนั้นไม่ว่าอาจารย์ไหนไม่ว่าลาวพัฒนาไม่ว่าฮานอยไม่ว่าให้แล้วรวย แอดกะเป็นสูตรคำนวณแต่ผลงานพี่น้องผู้ติดตามกะคงจะรับรู้นำกันว่าในแตกฮานอยพี่น้องนะครับเข้าตัวเจาะ3หน่วย เรามีตัววิ่ง ตัวรูดให้นะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็ต้องรูด รูดรูดนี่คือชัยชนะได้หน่อยดีก็บ่ได้ นะครับสำหรับ ให้เราด้วยสำหรับฮานอยพี่น้องเด้อ ว่าถึงว่าฮานอย นะครับเบ้าไปหลายๆอย่างละพี่น้องก็จะว่าโอ้ยบ่เว้าปนเปื้อกันทุกตัวเพื่อแต่ เว้าให้ไม่เกี่ยวเวลาเติมกันพี่น้อง ทุกการทำคลิปนี่10 นาทีบ่หน่อยเด้พี่น้อง โดนเติบอยู่เด้พี่น้อง บางทีหาหยังมาเว้าให้มันครบเวลาบ่มีแนวขายคือเพิ่นเฮาก็เว้าตัวเลขนะครับของเฮา ฮานอยแน่ลาวแน่อาจารย์นั่นอาจารย์นี่มาปนเปื้อกัน แล้วก็นำเสนอตัวเลขท้ายคลิปของอาจารย์ที่เฮาจะเสนอในช่อง ให้เบิ่งคือเก่าพี่น้องนะครับอ่ะอย่าว่ากันพี่น้องนะครับฮักกันแพงกัน ให้เขาอกเข้าใจกันนะครับให้รู้ตัวคนกำพร้ากำพร้อย ให้รู้ตัวคนพิการพี่น้องนะครับเฮ็ดงานหนักบ่ได้หากินน้ำพี่น้ำน้อง หากินน้ำอีป่าอีลูกอีพ่ออีแม่เอื้อยอ้ายลูกหลานน้องนุ่งสู่ผู้คนหากินน้ำ ด้วยการทำคลิปนะครับ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้อยู่ได้กินบ่มีเงินไปรักสมรักษาเจ้าของ นะครับหันหน้าเพิงผู้ใดงวกคุณงวกมีหานี่ใส่เจ้าของบ่มีเพิ่นจะให้ยืมดอกพี่น้องนอกจากเฮาจะมีแนวไปค้ำประกันเพิ่นไว้ เพิ่นยังจะให้เฮายืมพี่น้องนะครับโอ้เข้าใจนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ เอาสำหรับประชาสัมพันธ์ให้กับหลวงปู่งานบุญ กฐิน งานบุญกฐินวันที่26 27 2วันนี้นะเริ่มงานใหญ่ก็คือวันที่27เด้อพี่น้องเด้อที่วัดชนประทานบ้านโป่งเอียดตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพ นะครับเป็นสะพานบุญให้กับหลวงปู่สกร นะครับสำหรับพี่น้องที่อยากร่วมทำบุญ อยากจะร่วมไปเป็น เจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพกองกฐินสามัคคีนะครับรายได้ทุกอย่างสร้างศาลาอเนกประสงค์ที่วัดบ้านปงเอียดตำบล วัดชนประทานบ้านปงเอียดตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับค่ำคืนชมมหรสพสมโภชตลอดคืนนะครับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนำทีมโดยบอสโจยมรินทร์หรือว่าบอสโจเพชรบ้านแพงนะครับพร้อมกับพี่น้องแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั้นคืออุ๋งอิงเพชรบ้านแพง นะครับสำหรับ FC อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอย่าลืมไปชมไปให้กำลังแรงใจไปเฮ็ดบุญไปเฮ็ดทาน นำกันพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องอยู่ใกล้เขตอำเภอชุมแพ เขตตลาดโคกสูง ตลาดนากะเหลียงตลาดภูเวียงแต่ก่อนเพิ่นเอิ้นนากะเหลียงพี่น้อง นะครับแต่ ตอนแอดเป็นเด็กน้อยตลาดนากะเหลียงเพิ่นก็เลยมาเปลี่ยนเป็นตลาดภูเวียง นะครับแล้วตลาดอำเภอชุมแพตลาดโคกสูง นะครับบ้านโคกสูงสัมพันธ์บ้านพี่เสดิร์ด นะครับนักร้องพี่เสดิร์ดหรือว่าบ้านตลาดหนองแกนะครับตะกี้แต่ก่อนเด็กน้อยนะครับแอดเป็นเด็กน้อยนะครับรถบัสแดนผ่านตลาดหนองแก ชุมแพ5 บาทมาเด้อ5 บาทพี่น้องเดี๋ยวนี้25 บาทแล้วพี่น้อง นะครับเอาทางหนองเรือโคก ทางหนองเรือดอนม่วงบ้านฝางขอนแก่น นะครับได้ยินข่าวประชาสัมพันธ์กะมาให้กำลังแรงใจกันนะครับจากบ้านเพง มาบ้านแอดนี่บ่ไก่พี่น้องนะครับอยู่ประมาณ120 กิโลพี่น้องบ่ถึง20 100 โลพี่น้องนะครับจากนี่ก็8ขอนแก่นก็80 โล จากขอนแก่นไปบ้านแพงก็10 กว่าโลประมาณ90 โลพี่น้องนะครับจากบ้านแพงมาหาบ้านแอดนะครับที่ทำการแสดงในวันที่27 ตุลาคมนี้นะครับเป็นบุญกฐิน นะครับสามัคคีที่หน้าวัดชลประทานบ้านปงเอียดตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพเรียนเชิญพี่น้องสายบุญสุขูสุคนนะครับประชาสัมพันธ์เอาบุญนำหลวงปู่นะครับสากลพี่น้องนะครับ เอาไปเบิ่งตัวเลขกันพี่น้องนะครับแนวทางของวันที่27 กันยายนลาวพัฒนาของ ลุงทรงนะครับ
นี่ก็คือของลุงทรงวันที่ 23 กันยายน 2567 ลาวพัฒนา วิ่ง7กับ6นะพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับเลขหลักก็คือ 0489 นะครับเลขหลักเพิ่น3ตัวจับมาให้ นับชุด3ตัวก็มี605 647 696แล้วก็ เลข2ชุด2หาง2ชุดเลข2ตัวก็ที่มี47นะครับแล้วก็87แล้วก็70แล้วก็05แล้วก็06แล้วก็64แล้วก็68แล้วก็69นะครับ ลาวพัฒนาของลุงทรงพี่น้อง วงกลมที่47 06 05 และ 96 เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือลาวพัฒนาของลุงส่งในรอบประจำวันที่ 23 กันยายน 2567 นี้ มักชื่นชอบก็จัด ขัดก็แค่ผ่านเท่านั้นพี่น้องนะครับ การคำนวณนะครับ เป็นแค่แนวทางนะ ผมกะนำเสนอเพื่อความสุข เพื่อความบันเทิงเท่านั้น ทุกอย่างเราเสนอเพื่อความบันเทิงนะครับ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องเด้อ นี่คือแนวทางของลุงส่งนะครับ นำมาต้อนพี่ต้อนน้อง ฝากป้าฝากลุงนำกันทุกคู่ทุกคนนะครับ เอา หวังว่าพี่น้องคงถูกอกถูกใจนะ ขอบคุณลุงส่งหลายๆ ที่ส่งแนวทางมาให้นะครับ จบคลิปนี้แล้วก็จะของพ่อเต้านาข่า ของอาจารย์ อ.สุพรรณนะครับ อ.สุพรรณ แล้วก็ของตาวีนะ พ่อเต้านาข่า อาจารย์ อ.สุพรรณนะครับ แล้วก็รอเบิ่งรอชมนำกันพี่น้องนะครับ เอา ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีความสุขความเจริญนะครับ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง ร่ำๆ รวยๆ กระเป๋าตุงๆ กินยาบก จกก็อย่าได้ลงพี่น้อง บ่พอได้ก็ขอให้ได้ บ่พอมีก็ขอให้มั่งมีศรีสุขกัน ให้เจริญเจริญเด้อพี่น้อง เอฟซี แฟนช่องของทวีคนเดิมสู่คู่สู่คนก็ได้ รวมถึงอาจารย์ส่งที่ส่งมอบแนวทางมาให้ ก็ให้เจริญเจริญคือกันเด้ออาจารย์เด้อ นะครับ ผมทวีคนเดิมอำลาพาจากพี่จากน้องในคลิปลาวพัฒนาวันที่ 23 กันยายน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ดังระเบิด สู่คู่สู่คนรวยกันทุกช่องพี่น้อง สวัสดีครับ